สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูจูนนะคะ แล้วก็คุณครู
ครูป๊อปค่ะ
คุณครูป๊อปนะคะ วันนี้พบกับกิจกรรมเกมการศึกษานะคะอ่าวันนี้เป็นหน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะอ่าคุณครูจูนก็มีเกมมาฝากเด็กๆด้วยกันสองเกมนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูใบงานดีกว่าครูป๊อปว่ามีอะไรบ้าง
เกมการศึกษา อืม ครูจูนครูป๊อปหิวข้าวจังเลยอ่ะ
หิวข้าวหิวข้าวเหรอคะเดี๋ยวก่อนจะกินข้าวแล้วเรามาทำใบงานกันก่อนดีไหมคะ
ได้ค่ะครูจูน
โอเคนะคะมาดูใบงานกันดีกว่านะคะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ มีคำสั่งว่าให้เด็กๆดูว่าภาพข้าวอันไหนใหญ่กว่านะคะเด็กๆสังเกตเร็วว่าไหนใหญ่กว่า อันข้างบน หรือว่าอันข้างล่างคะเด็กๆสังเกตดูซิ อ่าถูกถูกต้องค่ะก็คืออันข้างล่างนะคะอ่าอันข้างล่างจะใหญ่กว่าอันข้างบนหลังจากนั้นหลังจากนั้นให้เด็กระบายสีนะคะระบายสีรูปข้าวนะคะ อ่าตอนนี้คุณครูจูนก็ได้ระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆสวยไหมเอ่ยอ่านะคะระบายสีเสร็จแล้วมันก็คือข้าวผัดพระอาทิตย์ใช่ไหมคะมีไข่ดาวมะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะแครอทเยอะแยะมากมายเลยอ่าเด็กๆกินเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะคุณป๊อป
แข็งแรง ใช่แล้วค่ะ
คุณป๊อปชอบกินไหม
ชอบกินครูป๊อปหิวข้าวมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะกับใบงานที่หนึ่งนะคะต่อมาเรามาดูคุณครูป๊อปดีกว่าว่าทำอะไรคุณครูป๊อปคะ
อืมว่าไงคะ
ทำอะไรอยู่คะ
ป๊อปหิวข้าวก็เลยทานข้าวอยู่ค่ะ
อ๋ออย่าเพิ่งกินก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ
แต่คุณจูรู้ไหมคะที่ครูป๊อปทานข้าวก็เพราะครูป๊อปเตรียมเกมการศึกษามาให้เด็กสังเกตด้วยค่ะ
เกมอะไรนะ
เป็นเกมการสังเกตให้เด็กๆดูนะคะวันนี้ครูป๊อปเตรียมจานข้าวมาด้วยกันสองจานจานที่หนึ่งคือจานนี้ ครูจูนช่วยถือให้เด็กๆดูหน่อยค่ะ อ่าจานที่สองก็คือจานนี้ เด็กๆลองดูสิคะครูป๊อปจะให้เด็กๆสังเกตว่าในจานข้าวที่ครูจูนถือกับที่ครูป๊อปถือใบอาจานใบไหนมีข้าว เยอะกว่ากันเด็กๆลองดูสิ อ่าถูกต้องค่ะจานข้าวที่คุณครูจูนเนี่ยที่ครูจูนถืออยู่มีข้าวเยอะกว่าจานนี้เพราะว่าครูป๊อปได้ทานไปแล้วด้วยค่ะครูจูนอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะทีนี้ นอกจากที่ครูป๊อปจะให้เด็กๆได้ดูจานข้าวจริงๆแล้วนะคะครูป๊อปก็มีใบงานให้เด็กๆดูค่ะสำหรับใบงานชิ้นที่สองนะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตและระบายสีภาพที่มีข้าวผัดเยอะกว่ากันค่ะระหว่างจานข้าว ภาพที่หนึ่ง จานข้าวภาพที่สองให้เด็กๆสังเกตปริมาณข้าวนะคะว่าสองจานนี้จานไหนที่มีปริมาณข้าวเยอะกว่า เด็กๆลองคิดดูสิ ถูกต้องค่ะ จานนี้นะคะที่มีปริมาณข้าวเยอะกว่า แล้วเมื่อเราสังเกตได้แล้วนะคะ ว่าจานนี้มีปริมาณข้าวเยอะกว่า ให้เด็กๆระบายสีภาพนั้นให้สวยงามค่ะ อ่านี่คือภาพใบงานที่ครูป๊อปได้ระบายสีเสร็จแล้วนะคะอ่าเมื่อกี้ครูป๊อปก็ได้เลือกจานนี้เพราะว่าจานนี้มีปริมาณข้าวเยอะกว่าอีกจานหนึ่งครูป๊อปก็เลยระบายสีภาพนี้ให้สวยงามระบายทั้งไข่ดาว จานข้าว ต้นหอมมะนาวนะคะอ่าแล้วครูป๊อปก็ได้ระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมการศึกษาหน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะจะช่วยฝึกเด็กๆด้านสังเกตนะคะ เปรียบเทียบนะคะ ให้เด็กสังเกตกัน
ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะครูป๊อปก็ได้กับครูจูนก็ได้เตรียมเกมการศึกษามาให้เด็กๆสองเกมแล้วครูป๊อปหวังว่าเด็กๆจะได้ทำรายงานในเร็วๆนี้ที่เด็กๆมารับไปนะคะ แล้วก็หวังว่าในโอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ